สวัสดีครับอยู่ผมเม่นชาแนลครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป กาแฟ วี เอส กันนะครับ ก็มีกาแฟสองแบบนะครับ ก็จะเป็น เนสกาแฟนะครับกับเบอร์ดี้นะครับ เราจะเอามา วี เอส กัน เราเอามาลองชิมกันดูว่ารสชาติมันแตกต่างกันยังไงครับ เพราะว่าเราเคยสังเกตไหมว่าเรากินแล้วแบบ รสชาติมันต่างกันไหม แล้วก็น้ำมันสีต่างกันไหม สีเข้มสีจืดอะไรประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาลองทำคลิป ไอ้นี่ ทดลองกินให้ดูนะครับ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูว่ารสชาติอันไหนมันดีกว่ากันอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยว ผมขอไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็
Okay.
ชงมาแล้วก็เดี๋ยวเรามากินให้ดู แล้วก็ อธิบายว่ารสชาติเป็นไง มาครับ ได้เตรียมน้ำมาแล้วครับ นี่ สองแก้วนะครับ เป็นน้ำร้อน ก็มา เดี๋ยวเรามา ใส่กาแฟกันเลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับทำการแกะ การแกะนะครับ ใส่ไปเลย นี่ แก้วสีเหลืองเราจะใส่ เบอร์ดี้ครับ สีเขียว ซองสีเขียวเหมือนกัน ใส่ไปเลยอ่า โอเค ครับ เดี๋ยวเรา ทำการคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วับ มาแล้วครับ การคนครับ แก้วดำนี่จะเป็น เนสกาแฟนะครับ แก้วเหลืองก็จะเป็น เบอร์ดี้ เรามาดูความแตกต่างกันเลย นี่ครับ ความแตกต่างของสี เบอร์ดี้จะแบบ สีจะแบบจางๆหน่อยนะครับ ส่วนเนสจะสีเข้มหน่อย นี่ครับ มานี่ครับ มาครับ เดี๋ยวเรา มาลองชิมเลยดีกว่า ว่ารสชาติมันแตกต่างกันยังไง เพราะสีมันแตกต่างกันอยู่แล้วครับ เบอร์ดี้ แก้วเหลืองนี่สีจะอ่อนหน่อย แล้วก็ เนสกาแฟแก้วสีดำที่ผมใส่เนี่ย มันก็จะเข้มกว่า เดี๋ยวเราลองมาชิมเบอร์ดี้ก่อนแล้วกัน ร้อนครับ เบอร์ดี้จะออกรสชาติ ไม่ขมมาก จะเน้นไปทาง จืดๆ แต่แบบไม่ได้จืดเยอะแต่จืดแบบ จืดแล้วก็มีกลิ่นของกาแฟ ขมๆ แต่ขมไม่เยอะ ผมขอลองชิมอีกที อืม ร้อน นั่นนะครับ รสชาติจะแบบ จืด แล้วก็มีรสกาแฟขมนิดหน่อย ของเบอร์ดี้นะ อ่ะแล้วเรามาชิมเนสกาแฟกัน แก้วนี้ ว่ารสชาติมัน เป็นยังไงครับ สีจะเข้มนะ ของเนสกาแฟ เนสกาแฟก็จะให้ ความขมมาเลยนะครับ แบบ ขมของกาแฟเลย เน้นๆแบบกาแฟเลย เข้มข้น อ่า จะไม่มีรสจืดนะครับ จะเป็น เข้มข้นเลย เป็นกาแฟล้วนๆเลยครับ เหมาะสมกับคนที่แบบทำงานเข้ากะดึกอะไรเงี้ยครับ กินได้อยู่ครับ น่าจะแบบอยู่ยันเช้าเลย <laughs> ไม่ได้ดีนะครับ ส่วนเบอร์ดี้จะเบาๆนิดนึง แต่ รสชาติก็จะแบบคล้ายๆกัน แตกต่างที่สี เนสกาแฟจะสีเข้ม เบอร์ดี้ก็จะสีอ่อนหน่อย แล้วส่วนรสชาติเบอร์ดี้ก็จะ จืด แล้วก็ผสม ขมนิดนึง ส่วนเนสกาแฟจะขมเลย แต่มันขมไม่เยอะ อ่า ก็ ประมาณนี้ครับ มาลอง กินแล้วก็มาลอง เปรียบเทียบให้ดูว่าเบอร์ดี้กับ ซองเขียวกับเนสกาแฟซองเขียว รสชาติมันเป็นยังไง แล้วก็ สีมันแตกต่างกันไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ มาดูว่าผมจะเอาอะไรมาวีเอสกันหรือว่า เอาอะไรมาทดลองให้ทุกคนดูกันอีก มีเด็กอยู่ข้างหลังแล้วครับ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ